หลังจากราคาทองคำทรงตัวนานกว่า 2 สัปดาห์ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2025 ตลาดทองคำก็ต้องแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อราคาทะยานขึ้นอย่างรุนแรง ทะลุแนวต้านสำคัญ พุ่งแตะเกือบ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือเกือบบาทละครึ่งแสนบาท ภายในวันเดียว ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มาแค่ตัวเลข แต่ตามมาด้วยข้อมูลช็อกโลก เมื่อสหรัฐเปิดเกมกว้านซื้อทองคำครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 13 ปี ดูดทองคำออกจากตลาดโลกมหาศาล สั่นสะเทือนไปทั้งวงการ เรื่องราวเป็นอย่างไร รายการเจาะตลาดกับช่อง RETHINK จะสรุปให้ฟัง เนื้อหาในวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน สหรัฐอเมริกาเปิดเกมกว้านซื้อทองคำกลับบ้านอย่างจริงจัง แค่เดือนมกราคม 2025 สหรัฐนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์มากถึงเกือบ 193 ตัน ในขณะที่เดือนธันวาคม 2024 กว้านซื้อไปแล้วกว่า 64 ตัน ตัวเลขนี้ไม่ใช่ธรรมดา เพราะถือเป็นการนำเข้าทองคำต่อเดือนที่สูงที่สุดในรอบ 13 ปี นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐไม่ได้นั่งเฉย เมื่อศรัทธาในเงินดอลลาร์เริ่มถูกตั้งคำถาม ผลจากการนำเข้าทองคำมหาศาลทำให้คลังสำรองทองคำของโคเม็กพุ่งขึ้นถึง 116% จนแตะระดับ 38 ล้านออนซ์ มากที่สุดตั้งแต่ปี 2021 การกว้านซื้อและนำเข้าแท่งทองคำตัวเป็นๆมาเก็บไว้ในสหรัฐในครั้งนี้ทำให้สต็อกทองคำในตลาดโลกเริ่มขาดแคลน ในขณะที่ความต้องการทองคำตัวเป็นๆจากธนาคารกลางทั่วโลก ยังมีความต้องการที่สูงอยู่ แต่ซัพพลายกลับมีน้อยลง จึงดันราคาทองให้พุ่งแรงขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วเหตุใดสหรัฐจึงเร่งกว้านซื้อทองคำแท่งจริงกลับประเทศ การเร่งสะสมทองคำของสหรัฐไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดขึ้นในจังหวะที่สงครามเศรษฐกิจปะทุเดือด หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์บังคับใช้กำแพงภาษีรอบใหม่ โดยขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโก 25% และจีนอีก 20% พร้อมขู่ว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมตามมา ผลกระทบเริ่มเห็นชัดเจน ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐดิ่งลงต่อเนื่องตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา ร่วงไปแล้วกว่า 5% ในขณะที่ตลาดหุ้นทั้งดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ ต่างพร้อมใจกันร่วงหนักกว่า 10% นักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจว่าศรัทธาในดอลลาร์จะยืนระยะได้แค่ไหน ท่ามกลางแรงสั่นสะเทือนนี้ การเร่งนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์กลับประเทศ ประมาณ 193 ตันในเดือนเดียว ซึ่งสูงสุดในรอบ 13 ปี อาจไม่ใช่แค่การสะสมสินทรัพย์ปลอดภัย แต่คือแผนสร้างหลักประกันศรัทธาใหม่ให้เศรษฐกิจสหรัฐ รับมือความเสี่ยงเงินเฟ้อที่อาจพุ่งสูง และป้องกันความปั่นป่วนในระบบการเงินหลังจากนี้ ราคาทองคำในปี 2025 กำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ โดยหลังจากทำราคาสูงสุดใหม่ในรอบเกือบ 2 สัปดาห์ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ต่อมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ราคาทะยานต่อและแตะจุดสูงสุดของวัน ณ ราคาประมาณ 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก่อนราคาจะย่อลงมา แต่ก็เรียกได้ว่าขึ้นไปชิมแนวต้านสำคัญเป็นที่เรียบร้อย หรือเข้าใกล้บาททองละครึ่งแสนบาทเข้าไปทุกขณะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติการณ์ ตลาดการเงินทั่วโลกกำลังจับตาการเคลื่อนไหวครั้งนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะวงการนักลงทุนแห่งวอลล์สตรีทออกมาคาดการณ์ว่าราคาทองคำอาจพุ่งแตะ 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในสิ้นปี 2025 หากแรงกดดันจากสงครามการค้าและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจยังไม่คลี่คลาย ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะนักเก็งกำไรรายย่อย แต่เป็นเพราะธนาคารกลางและนักลงทุนสถาบันระดับโลกแห่เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงจากดอลลาร์ที่กำลังเผชิญวิกฤตศรัทธา เงินทุนจำนวนมหาศาลไหลออกจากดอลลาร์ ตลาดหุ้น และตลาดคริปโต ที่เผชิญแรงเทขายรุนแรงในช่วงที่ผ่านมา และดูเหมือนส่วนหนึ่งจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดทองคำ เห็นได้ชัดจากสถิติการถือครองทองคำในกองทุน ETF ทองคำที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และปริมาณการส่งออกทองจากสวิสสู่สหรัฐที่พุ่งแรงที่สุดในรอบ 13 ปี ศึกชิงทองคำครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆ และดูเหมือนว่าราคาทองจะยังไปได้อีกไกล ทางด้านจีนเองก็ไม่น้อยหน้า เดินเกมใหญ่ในสมรภูมิการเงินโลก ด้วยการเทขายดอลลาร์ผ่านนโยบายลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสหรัฐในประเทศจีน ไปพร้อมกับเร่งสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง ธนาคารกลางจีน ซื้อทองคำติดต่อกัน 4 เดือนรวด ล่าสุดสำรองทองคำทะลุ 73.61 ล้านออนซ์ คิดเป็นมูลค่ากว่า 28,000 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้สะท้อนชัดเจนว่าจีนกำลังลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์อย่างจริงจัง เดินหน้าแผน De-dollarization เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการใช้เงินสกุลดอลลาร์ในระยะยาว โดยเฉพาะในภาวะที่สหรัฐใช้นโยบายภาษีและมาตรการทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธกดดันประเทศคู่ค้า นักวิเคราะห์มองว่าการสะสมทองคำของจีนอาจไม่ใช่แค่การกระจายความเสี่ยง แต่เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวในการหนุนหลัง ระบบการเงินใหม่ของจีนเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้เงินหยวน หรือรองรับสกุลเงินดิจิทัลจีนในอนาคต ท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามการค้า และการเงินระหว่างจีนกับสหรัฐ การถือครองทองคำในระดับมหาศาล อาจเป็นหมากสำคัญที่จีนใช้ต่อรองบนเวทีเศรษฐกิจโลก และอาจกลายเป็นตัวแปรเร่งให้โลกเข้าสู่ระบบการเงินใหม่ที่ทองคำกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้ง สงครามเศรษฐกิจระหว่างดอลลาร์กับทองคำกำลังปะทุเข้าสู่เฟสใหม่ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงกว่า 5% นักลงทุนทั่วโลกเริ่มหวั่นใจในเสถียรภาพของดอลลาร์ ขณะที่สหรัฐแบกภาระหนี้สาธารณะทะลุ 36 ล้านล้านดอลลาร์ท่ามกลางแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงทรงตัวสูง และยังไม่ลดลงสู่ระดับที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องการ สถานการณ์นี้จุดชนวนคำถามสำคัญว่า โลกกำลังเดินเข้าสู่ระบบการเงินใหม่หรือไม่ หรือไม่แน่ว่าเราอาจเห็นการฟื้นคืนของระบบเบรตตันวูดเวอร์ชันใหม่ที่ทองคำกลับมามีบทบาทสำคัญในฐานะเงินกลางโลกอีกครั้ง ในขณะที่ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์กำลังสั่นคลอน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ